เทศบาลตำบลบางหญ้าแพรกได้มีการประกาศแจ้งประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนได้รับทราบ โดยเตรียมจัดโครงการป้องกันและควบคุมโรคพิษสุนัขบ้า ภายใต้โครงการสัตว์ปลอดโรค คนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้า ตามพระปณิธานศาสตราจารย์ ดร.สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2566 โดยจะเริ่มออกหน่วยฉีดวัคซีนโรคพิษสุนัขบ้าวันแรกก็คือในวันที่ 10 เมษายน หมู่ที่ 1 สถานที่คือบ้านสินเสีย ซอย 1-7 วันที่ 11 เมษายน หมู่ที่ 2 บ้านกำพร้า โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลกำพร้า ซอยวัดกำพร้าถึงโค้งยายขาว วันที่ 12 เมษายน หมู่ที่ 3 บ้านโกรกรากใน ซอยพัฒนา ซอยสันติ วันที่ 18 เมษายน หมู่ที่ 3 ซอยโรงหล่อ ซอยกู้เกียรติ วันที่ 19 เมษายน หมู่ที่ 3 ซอยศรีสวัสดิ์ วันที่ 20 เมษายน หมู่ที่ 3 หมู่บ้านสาครธานี วัดเจ็ดโคก วันที่ 24 เมษายน หมู่ที่ 3 หมู่บ้านสวนปาล์ม วันที่ 25 เมษายน หมู่ที่ 4 ซอยประปา ซอยป้าดี วันที่ 26 เมษายน หมู่ที่ 4 ซอยลุงอาน ซอยอามา วันที่ 27 เมษายน หมู่ที่ 4 ซอยนักบุญอันนา 357 วันที่ 1 พฤษภาคม หมู่ที่ 5 บ้านหัวโพง ซอยหัวโพง 1 และ 2 วันที่ 2 พฤษภาคม หมู่ที่ 6 บ้านนาเกลือมณีรัตน์ คลองขุน และวันที่ 3 พฤษภาคม หมู่ที่ 6 คลองชน คลองมอน ซึ่งทุกวันที่ออกหน่วยจะเริ่มเวลา 8 นาฬิกาจนถึง 12 นาฬิกาค่ะ ทั้งนี้หากประชาชนที่มีที่อยู่ตามบัตรประชาชนอยู่ในเขตพื้นที่ตำบลบางหญ้าแพรกที่มีความสนใจให้เตรียมบัตรประชาชนพร้อมสุนัขและแมว ที่มีอายุ 3 เดือนขึ้นไปของท่านมารอรับการฉีดวัคซีนพิษสุนัขบ้า ตามวันเวลาดังกล่าว และหากมีข้อสงสัยสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม เทศบาลตำบลบางหญ้าแพรก โทร 034-435-406-8 ต่อ 121 ค่ะ